อ้อย
ค่ะพี่อ้อยเลยค่ะ
พี่อ้อยก็ตามที่น้องนิ่มไกด์ไปอะค่ะ แล้วทีเนี้ย ข้างในพี่อะเขาดีใจมากเลยเหมือนเขากระโดดโลดเต้นเขาจะเหมือนได้ไปเจอ
<chuckles>
เขามา น้องนิ่ม แบบหัวใจเต้นตุบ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 ข้างในเต้นแบบ เป็นระบำไปเลยอะ แล้วพอไปถึงห้องโถงที่พาไปอะ เขาก็เข้ามากอดแล้วเขาบอกว่าไปอยู่ไหนมาแสนนานเลยนะนานแสนนานเขาบอกแล้วเขาก็ให้คริสตัลที่
อืม
สีขาวอ่ะ สีขาวอมชมพูเหมือนที่ไปของใครนะวันนั้นอ่ะ เขาบอกว่าแต่กลับมาเมื่อไหร่ก็ได้นะ ให้กุญแจ
อ๋อ
มา แล้วพี่ก็ดีใจพี่ก็ร้องไห้กับเขา เขาบอกไป
อืม
เล่นนานเลยนะนานแสนนานไม่กลับมาเลยอะไรเงี้ยข้างในพี่เขาก็กอดกันกับเขา โอ้ดีใจมากเลยเสร็จแล้วเขาก็เปลี่ยนให้พี่ใช่ป่ะ เปลี่ยนเสร็จ ถึงตรงที่อ๋อเปลี่ยนชุดพี่ก็เหมือนได้เปลี่ยนก่อนที่น้องนิ่มบอก เปลี่ยนเป็น
ว้าว
ผ้าฝ้ายสีแต่มันเป็นสีครีมอ่ะ ชุดยาวๆคลุมลงมาเลย
ใช่นิ่มเห็นเป็นประมาณนั้นแหละค่ะเป็นคล้ายๆเป็นผ้าเป็นประมาณนั้นเลย
ใช่แล้วก็เข้าไป ก็ไปนอนที่แคปซูลมองที่ห้องที่มีคนนอนแคปซูลเยอะๆเราก็ไปยืนชะโงกหน้า
อ๋ออือฮึ
ไปแล้วเราก็ไปนอนตรงที่น้องนิ่มบอกแล้วเราก็ไปนอนนอนคว่ำหน้านั่นแหละแล้วเขาก็ใส่ แล้วน้องนิ่มก็พาบอกเขาใส่แผ่นนี้ให้แผ่นนี้ให้ สักพักพี่ก็หลับไปเลย
เอา <laughs>
เพราะเหมือนแบบ ตื่นเต้นตั้งแต่ไปเจอที่โน่นแล้วเหมือนความดันมันขึ้นหรืออะไรไม่รู้เขาบอกคือ
<chuckles>
กันนู่นที่
แล้วตื่นอีกทีตอนไหนอะคะ
แล้วพี่ ก็ก่อนที่น้องนิ่ม พูดภาษาแสงอ่ะพี่ก็
อ๋อ
กลับมา
อือฮึ
ใช
เขาน่าจะนั่งสมาธิอยู่ตอนนั้น
่ น่าจะประมาณนั้นค่ะ
ค่ะอือฮึ
ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะยินดีเป็นอะไรที่ smooth แล้วก็ ไม่ขลุกขลักเป็นอะไรที่แบบสบายสบายไม่รีบไม่เร่งไม่มีคือมันเป็นอะไรที่ relax อะ smooth มากวันนี้สำหรับเรา